นี่ครับ สวัสดี มื้อนี้ครับ มีเมนูอีกแล้ว ได้หน้ากากหมูครับ แบบเขาขูด ขูดแล้วได้ครับนี่ ผมสิเอามาหั่นแล้วก็ต้มลวกจิ้มครับ ติดตามครับผม อ่ะ อันนี้ให้มือกล้อง มือกล้องจับข้างล่างนี่แหละ เออ โอเค ทำนี่ละ เดี๋ยว วันนี้เมนูวันหยุดครับมื้อนี้ นี่ เขาหั่นก่อนเนาะ ได้ละ นี่ใส่ไปแล้ว เตรียมเตรียมของ เก็บไปแล้ว ผมสิหั่นก่อนครับ หั่นละ เอาไปล้างออกแล้วก็เอามาต้มครับ ครับผม เป็นหน้ากากที่เป็นขูดเรียบร้อยครับ 100 เป็นว่านี่เนาะ เพราะยังขาย 100 เนาะ
สิแม่นว่า
เป็นเมนูสดเลยครับ
จะทำเมนูอะไรลูกพี่
ลวกจิ้ม ลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม อ๋อ
ลวกจิ้มนะครับ เป็นเมนูกับแกล้ม
มีเหล้าขาวบ่
น้ำเบิดเนี่ย ไอ้ ลวกจิ้มเล่น หั่นเลย หั่นเอาไปล้างเขา นี่ครับ หั่นแบบนี้ครับ กัด นี่เป็นหน้าที่สองครับ เป็นหน้ากากหมู แม่นกากละ 100 บ่ ยายไส้ตัวนี้ จะซื้อกากละ 100 เห็นบ่ พ่อใหญ่เนี่ยเราขายให้ 100 มันนี่ กากนี่ 100 เห็นบ่
โอ้ 80
80 บาทเองครับ พี่น้อง 80 บาท เบิ่งนี่แหละ กากที่เพิ่นลอกออกแล้วครับ นี่ กากแรกครับ หั่นได้สิได้ประมาณนี้ครับ เนี่ย หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลย เอามาต้มลวกจิ้มครับ ยำก็ได้ครับ ต้มเรียบร้อยเนี่ย เอามายำก็ได้ มักจิ้มก็ได้ มักเอาไปผัดก็ได้ครับ คุ้มเลยครับเนี่ย 80 บาทครับ หัวหมูหัวใหญ่หนึ่งครับ โอ้ สุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลย
แก้มบ่
เจ้าสิเฮ็ดแจ่วบ่
บ่ เขาสิเฮ็ด
โอ้ เออ เอาใส่น้ำไว้ โอเค นี่ครับ เตรียมเครื่องแล้ว
ฮะ
เตรียมเครื่องกัน สิต้มครับ บ่ นี่ครับ เอาผมเตรียมเรียบร้อยแล้ว ลวกจิ้ม ต้ม หั่นแบบนี้ต้มไว้ เอาไปผัด เอาไปเฮ็ดได้หลายอย่างครับ เอาไปยำก็ได้ เอาไป ราคาถูกดีครับเนี่ยเพิ่นต้มมาให้เรียบร้อยเลยครับเอามาหั่นต้มอีกเทียนึง ติดตามครับ เดี๋ยวหั่นหัวนี่อีกก่อนเดี๋ยวหั่นหัวนี่อีกแล้วก็ เดี๋ยวเขาไปต้มแล้วเขาจะมาตำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มธรรมดาเฮานี่แหละครับน้ำจิ้มจิ้ม เปรี้ยวเนาะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
น้ำจิ้มเปรี้ยวครับธรรมดาเฮาหมูนี่ต้องเปรี้ยวครับเนื้อนี่ต้องขม ติดตามครับผม ย่างตัวหูแล้วครับพี่น้องท้ายแล้วด้วย
แมนแมน
ย่างตัวหูแล้วย่างตัวหูแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วห้อมละห้อมละห้อมละ
อะไรคือห้อม
ใกล้
อ๋อใกล้
ใกล้จะเสร็จอะไรคือห้อม อุ้ยเหี่ยวออกเลย ครับเหี่ยวเตียได้ล้างออกด้วยพี่น้อง
จวดจ้าด
ตรวจด้วยเลย
หูขาวขาวหูสะอาด
เสร็จเรียบร้อย สองหัวล่างเคียงถากะ โอ้จนนี่เลยครับผม โอ้หลายโลเลยนี่มาเนาะ หน่วงเอ้ยพอสื่อว่า
นี่ไฟเน็ตไหนได้
นี่ครับ
ว่าใส่ยืมแป๊บ
น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ
จังไดมัน
ผมกะ
ลำพังตัวมันเองก็อืดพอแรงละ
ว่ากัน
มันไปขอไวไฟบนเกมน่ะ ขอมันน่ะ
ใส่เลยครับผม น้ำเดือดแบบนี้ก็ใส่เลยครับ
หมูลำพังตัวมันก็คลานเป็นเต่าแล้วเนี่ย
พี่เกียรติ พอ
ล้างมาเรียบร้อยก็ใส่เลย
เอาของศูนย์เน็ตหมดบ่
เนี่ย
เอาไม่ได้ใช้รายเดือนบ่
ใส่ได้เกิด
เอาขึ้นหมด
ลดความเร็วอ่ะ
ลดความเร็ว แต่ก็มีเน็ตอยู่
จะโหลดแอป Facebook เมื่อกี้ลบทิ้ง
เอาลบทำไมบ้าบ่
ล้นครับพี่น้อง <laughs> ต้องหน้ากากต้มสองเทือ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเร็ว
เอาไว้กันครับ มันล้น
ยัง นะ
มาเลยมาเลย เอาเอเปิดเน็ตให้ได้มั้ย
ล้นไหม เอาใส่แล้วล้นหม้อไหม
เกมมา
หมูสองหน้ากากล้นหม้อเลยครับพี่น้อง โอ้
หล่นใส่บ่เห็นเหียของขางเลย
ล้นครับล้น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 
มามามา
เอาไว้สต้มสองทีครับพี่น้อง หลายหลายแห้ง ติดตามครับผม หน้ากากหมูมือนี่ ครับอาบหมอไปครับติดตามครับ นี่ครับผม ต้มหมูมือนี่ครับนี่ครับผมแนวแก่ครับทิ้งหน่อย นี่ก็ถ่ามันหล่นไหมสองหัวใส่แล้วหล่นไหม สองหัวใส่หล่นเด้อพี่น้อง กำลังได้ที่ครับ นี่ครับ
เจ้าอยากชอบอ่ะ
กำลังได้ที่แล้ว มีบังหน่อย นี่เป็นรอบสองครับเดี๋ยวตำแจ่วกัน หมกหมูเห็นวะนี่ โอ้ หมกหมูเรายังสองหมกครับหมกหมูใส่หน่อไม้
เฮ้ยไปกู้เลย
เดี๋ยวกินกันเดี๋ยวกินกันไปแม่
ข้าพเจ้า
พี่ครับเบิดแล้ว
เหลืออยู่
อันนี้ตำซั่วครับ
อยู่นี่มันบอก
<laughs> เบิดแล้วครับนี่ สมพักนี่จันว่าเข้มๆครับนี่เบิดแล้ว เดี๋ยวทา จิ้มหมูกัน
ขอให้มันแดง
ต้องเห็นถนนเขา
ตำแก้วนี่
มันเอาแท็กเตอร์ชุดออกอีก
แก้วแล้ว
แช่อยู่หันอยู่ ข้างใน เออผมไปแช่ไปต่อไป
ล้างคลุกมาเรียบร้อยครับ
ต่อ ไม่บ่จะไปต่อคอย
พริกครับ หักใส่
ผมไปต่อ 32
เห็นแล้วหมองนั่นน่ะ
มันเอาแท็กเตอร์ชุดออกอีกคุณแห้งนั่น
แก้วธรรมดาบ้านเท่านะน้ำพริก
ตำไม่เลยเหรอมึงต้องผมหาหินมาหา
เออ
คือต้อยมันเอาหินมาอันผมต้องไปมันสาหักเนี่ยน่ะ
เพื่อเสียบ พริก 10 บาท ใส่ไปเลยเด้อ
มา สาเข้าใจอยู่หมายถึงว่าถ้ารถมันจมวิ่งลากขึ้นอีกอย่างหนึ่งถึงมันลากเขาไปแช่มันบ่ใช่
ปริมาณตวงเด้อพริก 10 บาท
ครับ
มาไหม ไปเดียวเลย
เฮ้ยเอาอีกว่ะ
ไปเดียวจอดไปเดียวจอดก็ไปเลย
ไปเด็กโอ้ไปเด็กจอดด้วยบอกเอาบอกเก็บเจ้าฮะ
คนหลายเลยครับ โซกัน
ว่ามันต้องสาวจอดกันสี่เลยมันต้องสาวไปแล้ว มา จอดก่อนจอดก่อนก็เปิดเลยก็เราไป
ผลไม้ไปไงกินเลย
ไปยังไง
เออเอาเลย
อ่า
เออ ไป เอา เดียว เดียว แต้ม
เอาไปไงกิน
ไปได้กินก็มา เดี๋ยวไปแล้ว
เอาทีมา
เอา
เอาไปกินไป
เอา ไป5 บาท
เอาไปเนี่ยอะไร
เอามา
เอามา
เอาแค่หนัง
เอาไปสองมาเอาไปสองมา
เขาเปิดไปเดียว
ไปเดียว
เอาไปสองมา
แต้มไงไปกิน
เจ๊
ไปก็เอาแล้วก็เต็มใหญ่ เจ้าต้อง5 บาทเปล่าเจ้ามา 5 บาทกับแม่น เออไม่5 บาท
เออของข่อย5 บาทเจ้าเงินข่อยไป10
นะครับพริก
บาท
เออ
เจ้าเงินข่อยมาเอง10 บาท
เอาไป
เจ้าเอาเงินข่อยมาเออนั่นแหละจบ
ไปมาบ่ได้เพราะบาทขาดทุนจ่อย
เอาเจ้าเสีย5 บาทเหรอ เอาไอ้เนี่ย
ไปเดียวไปแต้มไงกินกินเอาตกลงกันกินที่เป็นหนึ่งหรือเป็นไงก็ว่าไป
ต้องมันแหลกครับ
เอา
ไงเออ
ไอ้เถียงกันเลย
บ่เถียง เล่นทั้งที่ละมันไว
เป็นก้อน
แต่เดียว
เอาวะ
เออ เออผมตีละไก
จ็อกเกอร์เลยมึงตาย
เฮ้ยเจ๋งกว่าเว้ย
เฮ้ยยังงง
เอาแข็งเลย
มึงละไก
ครับ
สองใบสองใบจ็อกเกอร์
โอ้อะไรจะเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายนะไปได้เป็นแมว
เอาสองข้าวเหรอ
เทียมสองหัวพริก10
ไปเดียวเปิด
บาท ติดตามครับ ละเอียดแล้วละเอียดแล้ว เนี่ยปลาลงเลยครับ
เอาแม่ป๊อกเก้า
เก้า อันนี้ห้าอันนี้ห้า
ปลา เน่าครับ
10 บาท 10 บาท
หมูสุก
เจ้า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 
ใส่ประมาณ2หน่วยนะครับ
อยากอายผู้เฒ่าเว้ยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวเราเก็บให้มาหาเงินไหนนะมัน
ร้อย
แซ่บซักเลยเว้ย
แทบซักเลยเนี่ย
ไปหนักเล็กน้อยบอก
เอาน้ำเอาอุ่น น้ำจากต้มหมู
น้ำจากต้มหมูเลย
เอาน้ำอุ่นจากอะไรก็ได้
เอาคือ
เจ๋ว
เอาคือหัวหน้าเบิร์ดเฮ็ดเด้อลูกเฮ็ดเด้อ
ฮะ
เอาไปหัวหน้าเบิร์ดเฮ็ดเลยเจ้านะ
น้ำสี
แบบได้ปะ
เฮ็ดแบบหัวหน้าเบิร์ดเฮ็ดแซ่บ เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บว่าตะเบิร์ด
ข่อยก็จะกินซ้ำได้แล้ว
ซ้ำกัน คุณเคยเฮ็ดกับข้าวเนาะ
เอามันหลมอะไรวะเนี่ย
นี่ครับ ยั่ว
ทำอะไรมากิน
น้ำจิ้มกับประมาณนี้ครับ น้ำจิ้มแบบบ้านๆเรา
หลมหรือหลังวะ เออน่าจะด่างมั้งบ่กิ่งบ่เก่งเนาะ นี่ต้มไหมล่ะบ่
ขาดยังวะ
เออต้มแล้วบ่เนี่ย
ยัง
นี่
คุณตัวต้มตัวท่านปรุงไหม
ผมเขาเพียทางเนี้ยเอา อ๋อทะเบียนรถเขาเพียทางเนี้ย อยู่ไอ้ขนมเบียร์อะ ว่าผมว่าทะเบียนรถเลย
รถไหนรถเรา
เก่งเลย
เจ้าจับยุทธมือไหนนะ
น้ำตาลหน่อยนึง
ไป เอาได้
กินข้าวผมเลย ลองมึงเนี่ย ไฟซิมครับ เรียบร้อยครับ คน ครับ ง่ายเลย กิน วันนี้ครัวบ้านๆครับ เรียบร้อย ประมาณนี้ไป หมูประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่เบิ้งเอาไป
ไปไหนไม่ผม
ถือไปถือไป
ไปบนต้น อ่า เอาละ
เป็นอัน
พระเจ้าภาคสวดมาอีสานภาคสวดเลย
แซ่บเลยวันนี้น้อง เรียบร้อยเลยครับ นี่หน้าตา เออ จิ้มครับสุดยอด อ้าวลองครับจิ้มเป็นยังไงครับ สำหรับ จุ่ม แบบนี้นะครับที่เหลือกะ กินไว้อีก พักแอมบ่ นี่ครับส่วนที่เหลือ กะ หลังจากนั้น
พอเลยวะ
ตัวนี้ต้ม เอาตัวนี้อันตักตัวนี้ออกเบิดเอาตัวนั้นมาใส่อีกแต่ตัวอยู่ในกระจาดบ่ทันได้ต้ม บ่โอเคเอาไว้ครับ กินไปเบิดครับพี่น้องติดตาม
อย่างนี้ขนาด
คักขนาดครับพี่น้อง จบคลิปแค่นี้ครับมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวติดท้ายทำให้เบิ่งอีก สวัสดีครับ